สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ อี พี ที่ สี่สี่หนึ่ง นะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆมานำเสนอ ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ ยี่สิบเอ็ด รายการละ สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบสอง ถึงรายการที่ ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ สนใจพระองค์ไหนนะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ สมเด็จเก่านะครับพี่ เนื้อผงนะครับ เนื้อหาเก่าๆมีคราบกุนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ นางพญาเนื้อดินเก่านะครับพี่ เนื้อมันๆเลยนะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ พระปิดตาหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเนื้อมันๆนะครับพี่ หลังยันนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ เนื้อมันๆฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ สมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ โรยผงตะไบทองนะครับพี่ เนื้ออมเหลืองนะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับพี่ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับพี่ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ เก่าๆเนื้อพุนๆนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวลๆนะครับพี่ ปิดทองนะครับมีคราบทองนะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับสมเด็จพิมพ์อกคุดนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ ใต้ฐานตัวทอนะครับ หลังหนังสือนะครับพี่ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เลี่ยมกรอบเก่ามาพร้อมบูชานะครับ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณรุ่นปืนแตกนะครับพี่ มีเม็ดไข่ปลาตรงแขนขวานะครับ ตรงข้างสังคตินะครับ องค์พระล่ำๆนะครับ เนื้อมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับสมเด็จเกศชัยโยนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นอกล่องหูบายสีนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเนื้อมันๆนะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ ใต้ฐานตัวทอนะครับ หลังหนังสือนะครับพี่ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับ สมเด็จเก่านะครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยนะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ หลังแบบนะครับพี่ เนื้อนวลๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะมันๆเนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ หลังยันนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับพี่เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ เก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวลนวลเนียนเนียนนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขนะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขเนื้อชินตะกั่วนะครับ ด้านหลังจานยันนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับพี่ เนื้อผงลงรักปิดทองนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ หลังยันนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ สมเด็จหูไหนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ พระขุนแผนนะครับพี่ พระขุนแผนใบเสมานะครับ เนื้อดินนะครับ เนื้อดินเก่าๆมีคราบกุนะครับ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ เนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ สมเด็จเก่านะครับพี่ มีคราบกุนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์พระล่ำๆเลยนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆเนื้อมันๆเลยนะครับ เก่าสวยนะครับ เนื้อมันๆฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับพระปิดตานะครับ พระปิดตาเนื้อผงชานหมากนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่หลวงพ่อทวดพระนิรันตรายนะครับ บูชาแล้วแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการสุดท้ายนะครับพระปางลีลาเนื้อดินนะครับ ปางลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่ มีคราบกุนะครับ เนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ มาพร้อมแหนบนะครับพี่ ก็ครบทั้ง ยี่สิบแปด รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบหรือถูกใจไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ